เฮียเจอแล้วครับทุกคน โอ้พระเจ้าอุ้ย เกือบแล้วครับ ผมเกือบกลายเป็นผีแล้วครับ เหมือนเราเจอกับ สิ่งที่ไม่คิดเลยว่าน่าจะเจอในบ้านร้างหลังนี้นะครับทุกท่าน
ผีคอหัก ยี่สิบปีที่เนิ่นนานยังไม่เคยมีใครได้พิสูจน์และสัมผัส สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าเรื่องผีนั้นก็คือ สถานที่ที่ทำให้เกิดเรื่องผีนั่นเอง เพราะมันคือเรื่องจริง เชกเช่นกับเรื่องราวจริงในบทนี้สาวแก่ผู้หนึ่งที่สุดแสนจะเดียวดายได้ถูกสามีทอดทิ้งจึงต้องขอลาลับบอกลาโลกด้วยการแขวนคออย่างน่าอนาถภายในบ้านของตน ต่อมาจึงมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกตามมามากมายไม่วายเว้นแถมร่ำลือว่ากันถึงวิญญาณที่ตามหลอกตามหลอนจนทำให้ต้องเกิดอุบัติเหตุรถขาดสองท่อน และเรื่องราวของการทวงของเซ่นไหว้ จนถึงขั้นตามไปเหยียบยอดอกของผู้ที่บรรจงทำกระทงเครื่องไหว้ รวมถึงการโผล่ปรากฏตัวอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ในยามดึกสุดสะพรึงที่มาในลักษณะผีแก่ตัวซีดเสียวที่ยืนก้มหน้าคอหักตาขวาง จึงทำให้เกิดความกลัวต่อผู้สัญจรในยามราตรีโอ้แม่เจ้าผีอะไรเนี่ยทำไมจึงดุขนาดนั้นหนอ งั้นเราไปดูสถานที่จริงที่ว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของผู้ผีตนนี้กันเลยดีกว่า
สถานที่แห่งนี้ถ้าจะเล่ากันจริงๆก็มีประวัติความเป็นมานะครับที่บอกได้เลยว่าอ่าค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากนะครับผมร้างมากี่ปีแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
และมีเรื่องสยองอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังนะครับจากข้อมูลของผมคุณป้าไปพร้อมๆกันแต่ที่แน่ๆบอกได้เลยว่าเรื่องราวต้นตอของความเฮี้ยนเรื่องวิญญาณตามหลอกหลอนตามถึงที่จนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมปางตายนะครับแล้วก็เรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับแล้วก็ตำนานที่ว่าตามมาเหยียบอกถึงบ้านเพียงเพราะว่าทำของเครื่องเส้นไปส่งช้าเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลจากคุณป้ากันพร้อมๆกันสวัสดีครับคุณป้านะเชิญคุณป้ามาหน่อย
ป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับเหมือน
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราเคยเจอกันเมื่อชาติที่แล้วใช่ไหมคุณป้า
เออ
<laughs> ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม
ใช่ใช่ ชาติที่แล้วไม่ใช่เพิ่ง
เราเพิ่งเจอกันใช่ไหมครับคุณป้าสถานที่แห่งนี้อ่าเดิมทีเลยแรกเริ่มเดิมทีนี่มีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคุณป้า
ใช่ใช่ สั่ง มีผีผีสิงมีผีตรงนี้ที่เขาผ่านไปมาเขาเห็นเขาเห็นนั่งคอตกอยู่อย่างนี้
ครับ โอ้โห
โอ้เขาเห็นนั่งคอตกแล้วเขาก็ขับรถผ่านไปผ่านไปแล้วเขาไปเจออุบัติเหตุเขาไม่เชื่อ
ครับผม ครับ ครับ
ว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาไปเจออุบัติเหตุเขาชนเสา
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หรือเฮี้ยนครับคุณป้าศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องเป็นเกี่ยวกับทางทางพระทางอะไรนะครับ
ทาง ไม่ใช่ทางทางเดินนี่ทางรถวิ่งนี่แหละ
ครับ ครับอืม
แล้วเขาก็ขับรถไปแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็ไปเจออุบัติเหตุเขาสะชนเสาไฟฟ้าหักครึ่งท่อนเลยอะ
เสาเสาหักครึ่งท่อนเหรอครับ
แล้วเขาก็อยู่ จ้ะ
โหน่ากลัวมากเลยครับ
อืมเขาไม่อยู่
ครับคุณป้าแล้วแล้วแล้วที่เขาเห็นนี่คือบริเวณตรงหน้าบ้านนี้เลยหรือเปล่าครับ
นี่บริเวณตรงนี้ตรงตรงต้นมะขามเขาเห็น
เหรอครับ
อ๋อ
อยู่คอหักนี้
โอ้โหอยู่อย่างนั้นเลยเหรอครับ
เขาผ่านจ้ะ
เหรอครับแล้วแล้วอ่าก่อนที่บ้านหลังนี้จะร้างเมื่อก่อนมีเหตุอะไรเกิดขึ้นครับคุณป้า
เขาบอก แล้วก็ ก็มีคนตายอยู่ในบ้านนี้คนแก่
อืม
เหรอครับ
คนแก่หลายปีมาแล้วป้าก็จำไม่ได้แล้วนะ
เหรอครับอ่าสาเหตุของการเสียชีวิตล่ะครับ
อืม ก็คนแก่แล้วแกก็นอนแกก็นอนตายอยู่ในบ้าน
เหรอครับแต่เห็นอ่าข้อมูลที่ผมได้รับจากคุณป้าอีกท่านหนึ่งที่ที่ทำธุรกิจอยู่ตรงด้านหลังซอยเขาท่านบอกว่าเหมือนสามีจากไปใช่ไหมครับแล้วก็เหมือ่นน้อยใจจึงทำการแขวนคอ
จ้ะ จ้ะจ้ะ อืม จ้ะ ใช นั่นน่ะ
แขวนคอ
อันอันนี้เรื่อง
ใช่
แขวนคอ
จริงหรือเปล่าครับคุณป้า
เรื่องจริงเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงอืมเขา
เหรอแล้วส่วนมากคนที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรในยามราตรีดึกๆนี่กลัวไหมครับคุณป้า
กลัวเขาว่ากลัว
กลัว
ตั้งแต่ตั้งแต่คนเจอนี่น่ะ
ครับ
ชนเสาไฟฟ้าเขาว่ากลัวกันทั้งนั้นเลย
กลัวกันใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นเมื่อกี้
ดึกดื่นเขาไม่กล้าเข้ามา
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเล่าอะไรบางหนึ่งเรื่องคือตอนที่ระหว่างที่เรารอกันก็มีทีมงานผมทุกๆคนนะครับแล้วก็คุณป้านั่งรอกันอยู่แล้วก็อ่ามีมอเตอร์ไซค์สองคันขับผ่านมาซึ่งคันหนึ่งอาจจะไปข้างนอกแต่ว่าไม่กล้าขับคนเดียวใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่เป็น
ใช่
ต้องให้
คู่เขาส่ง
ต้องให้ ต้องให้อีกคันหนึ่งขับมาด้วยใช่ไหมครับ
ส่งใช่ใช่เขาก็กลัวตั้งแต
กลัวใช่ไหมครับคุณป้า อืม่
เขาเล่าตั้งแต่คนที่เจอน่ะ
ครับ
เขาเล่าบอกเขาก็กลัว
อืม อ๋อครับ
เขาไม่กล้ามาคน
ครับ
อ๋อ
เดียว
แล้ว
ต้องมี
อืม
นี่แหละครับคุณป้าไอ้พวกของเส้นไหว้พวกอะไรที่เห็นวางอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านริมทางนี่แหละครับ
คนส่ง นั่นแหละ เขานั่นแหละเขาเขาเจอแล้วเขาบอกให้เส้นไหว้ตรงนี้เขาอยาก
อ๋อ
อืม
กิน
อ๋อผีบอกว่าอยากกินใช่ไหมครับ
อยากกินไก่
อยากกินไก่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็โค้ก
คุณป้าพูดซะผมหิวเลยครับ โค้กด้วยใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวโค้กน้ำเปล่า
ไม่ไม่ผีอ่าเขาจะกลัวเป็นเบาหวานไหมครับคุณป้า
ไม่ไม่รู้นะเขาอยากกินเพราะว่าเขาไม่เคยได้กินนาน
เหรอครับ อ๋อครับ
อ๋
แล้ว เขา
อ๋อครับผม
อ
หิวก็เลยเขาหิว
แล้วเรื่องเรื่องราวที่คุณลุงท่านเล่า <laughs> ให้ผมฟังตอนช่วงหัวค่ำที่บอกว่าอ่าไป ไปไหว้ช้าหน่อยแล้วก็มีปัญหา
นั่นแหละว่าช้าหน่อยนะช้าเขาไม่รู้
ครับ คือคือตอนแรกที่นัดกันไว้นัดกันไว้กี่โมง
ก็สิบโมง
สิบโมงเช้าเหรอครับโมงเช้า
แต่เขาบอกว่าเขาหิวแต่เขาให้มาไหว้สิบโมงเช้า
อ๋อ
ครับคุณลุงแล้วคุณลุงไปไหว้กี่โมง
ก็ซื้อหมูก็ซื้อไก่ซื้อข้าวเหนียวซื้อโค้กซื้อน้ำเปล่า
ครับ เห็นคุณลุง คุณลุงบอกว่าอะไรนะ
ก็ ของหวาน
เหมือน
นี่ครับ
เนี่ยตั้งอยู่นั่น
เหมือนเหมือนผีผีไปทวงแล้วก็ตามมาเหยียบอกเลยเหรอครับ
เหยียบอกเลย
นั่นเลยเหยียบอก
ทำไมต้องเหยียบอกกันด้วยอ่ะคุณป้าทำไมดุร้ายจังเลยครับ
วันก่อน ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้โหดร้ายขนาดไหนไม่รู้นะป้าไม่รู้แต่เขาลุงเขาว่าเหมือนกับอำอ่ะเหมือนกับอำผีอำลุงอ่ะแต่ไม่รู้
เหรอครับ ครับ อืม ครับ คุณลุงบอกว่าเห็นมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วเหยียบอก
ไม่รู้ นั่นนั่นเลย
ซึ่งตรงนี้ก็อันนี้ก็คือ
ไม่รู้นะไม่รู้เราไม่ได้
คุณลุงเล่าน่ากลัวมากเลยนะครับ
นะ ไม่ไม่รู้ว่ายังไงนะ
ครับครับส่วน
ป้าก็เจอ
ฮะจริงเหรอคุณป้าเอาคุณป้าไม่เห็นเล่าให้ผมฟังเลยเจอตรงไหนครับ
เจอ อ่ะ เจอเขย่าต้นไม้เขย่าที่ต้น
เหรอครับ
ต้นมะขามเขย่าแต่ไม่มีลมเงียบงี้แหละเขย่า
อ๋อ
อ๋อ
เขย่า
ไม่มีลิงกอริลลาอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับคุณป้า
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่
ถ้ามีสาร
แต่มีสาร
มันก็จะน่า
จะน่ากลัว
ไม่มีใคร
กลัวกว่านี้อีกนะป้า
ใหญ่
นั่นแหละ <laughs> ป้าก็ว่า
<laughs> แค่นี้ยังน่ากลัวไม่พอใช่ไหมครับ <laughs> ครับ
แล้ว แล้วแต่นะจะอยากอยู่ก็ไปอยู่ที่อื่นไม่ไม่ใช่ที่ของเราไปอยู่ที่อื่น
ครับ อ่าไป อยู่ที่อื่นเพราะตรงนี้คนเขาจะผ่านไปผ่านมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ผ่านไปผ่านมาลูกหลานทำมาหากินดึกดื่นอย่างนี้
ครับ อืมบางทีก็ไม่กล้าผ่านก็มีผลนะ
ไม่งานนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยต่างคนต่างอยู่อยากอยู่ตรงไหนก็มีศาลตรงไหนก็ไปอยู่ไป
ฮะ ครับ โอ้โอเคนะงั้นก็ต้องขอขอบพระคุณคุณป้ามากๆเลยนะครับผมขอขอบพระคุณคุณป้าครับที่ให้ข้อมูลน่าสนใจมากๆเลยครับผมมีคนเชื่อแล้วก็ต้องมีคนไม่เชื่อนะครับเป็นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเราก็นานาจิตตังแล้วกันนะครับนะเราก็จะมาในมุมของการสำรวจนะครับแล้วก็พิสูจน์ว่าสถานที่ณจุดจุดนี้นะครับความจริงแล้วตัวบ้านเป็นยังไงถ้าจะวิเคราะห์นะจากเรื่องนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามองในมุมของเรื่องผีนะครับผมทำไมไม่เข้าใจว่าผีมีสิทธิ์อะไรถึงมาทำให้คนต้องมีอุบัติเหตุต้องมาทำให้นู่นให้นี่นะครับแล้วก็แค่เอาของไปไหว้ช้าซึ่งเขาอุตส่าห์เอาไปให้ด้วยใจแต่ทำไมต้องตามหลอกตามหลอนนะอันนี้คือในมุมของความเชื่อคนที่เชื่อเรื่องผีนะก็ไม่เข้าใจว่าอะไรจะดุร้ายขนาดนั้นนะครับบางทีก็เกินไปนะครับแต่ก็ในมุมของเรื่องจริงนะครับผมก็คือต้องแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของผู้ที่จากไปนะครับนะก็คือต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะอันนี้คือเรื่องจริงแน่นอนนะครับส่วนเรื่องหลังจากนั้นนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆแล้วอันนี้สิ่งที่ผมจะเล่นนะครับสิ่งที่ผมจะพูดสิ่งที่ผมจะท้าสิ่งที่ผมจะทายนะครับเป็นอะไรที่
ค่ะค่ะ จ้ะ
นามธรรมทั้งสิ้นนะครับเป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติเรียกมันว่าผีเพราะฉะนั้นผมสามารถพูดอะไรได้เต็มที่ผมจะไม่พาดพิงถึงผู้เสียชีวิตที่มีตัวตนหรือเป็นรูปธรรมใดๆทั้งปวงเพราะวันนี้นะครับช่วงตอนเย็นนะครับแล้วก็ตอนที่ผมมาถึงผมก็ได้ทำการแผ่เมตตาให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะแต่เรื่องหลังจากนี้นะครับเอาให้เต็มที่นะครับหวังว่าคงจะไม่มีเผ่าพันธุ์ดราม่าโลกสวยนะไอสัตว์แยกแยะไม่ออกเลยอันไหนรูปธรรมนามธรรมมั่วซั่วกันไปหมดไม่เอานะ มีเครื่องเซ่นไหว้ด้วยนะครับ นะ มีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ หนึ่ง สอง แป ไปกันต่อ อืมคลองเขียวขจีเลยครับ บึงมรกตชัดๆ วันนี้ผมทีมยายนะ ผมทีมยายนะครับผมอ๋อ ตรงนี้ไปได้ครับทุกท่าน แต่ก็ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ ทางเดียวที่จะไปได้น่าจะเป็นทางนี้นะครับ ไปเลยครับทุกท่าน อึ๊บ <laughs> ดุขนาดนั้นเฮี้ยนขนาดนี้อย่าบอกนะว่าถีบกูตกคลอง ฮึบ ตึงดึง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 เฮ้ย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 ตึงดึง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 เล่นแม่งทุกอย่างเลยนะตึงดึงตึงดึงตึงดึง ตึงดึงตึงดึงฮึบฮึบ ยายจะถึงแล้วอย่าถีบผมอย่าถีบผมขอร้องได้โปรดไม่ได้แดกกูแล้วไปแล้วพึบเอาแล้ว ถึงแล้วครับทุกท่านอุ้ย เจอกับหัวโขนรูปอัตลักษณ์คล้ายพญานาคอีกแล้วครับ อือที่แน่ๆมีคนไหว้แน่นอน เพราะมีเศษแก้วอยู่นะครับตรงณจุดนี้ นะครับผม สำหรับคนที่มีความคิดนะครับจะเข้าใจดีในสิ่งที่ผมกระทำนะครับแยกแยะชัดเจนระหว่างการด่าผีล่าผีท้าผีหรืออะไรก็ตามนะครับกับการพาดพิงผู้เสียชีวิตคนละเรื่องคนละส่วนกันนะครับท่านใดที่มีวิจารณญาณจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นกับสิ่งที่มวลมนุษยชาติเรียกว่าผี อ่ะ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 ฮึบ เฮ้ยอะไรอะ คนหรือเปล่าวะ จะใช่ทีมงานผมหรือชาวบ้านนะครับที่ยืนอยู่บริเวณหน้าคลองหรือเปล่าทิศนี้นะครับ อย่าเพิ่งขยับนะแป๊บหนึ่งนะ มีคนอยู่หลังต้นไม้หรือเปล่าครับ อาจจะมีทีมทีมงานหรือไม่ก็ชาวบ้านนะครับผมถ้าเกิดว่า in case ที่เป็นมนุษย์นะครับอาจจะมายืนรออยู่ตรงนี้ไอ้ต่อยบอกว่าไม่มีคนครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งทุกทุกท่าน เชี่ยตรงต้นที่เขาบอกด้วยดิ ไอ้เล็กแล่ ต้องชัดเจนนะครับ มองต่างมุมนะมองต่างมุมนะครับ อาจจะ เป็นต้นไม้หรือเปล่านะครับที่เราเห็นนะครับผม ทีมงานผมไม่มีเตรียมนะเพราะผมไม่ชอบนะครับแล้วอีกอย่างนึงก็คือคุณป้านะครับซึ่งเป็นชาวบ้านนะครับก็อยู่ด้วยถ้าผมทำเรื่องตลกแบบนั้นผมเสียหมาเลยนะผมจะกลับไปในตำแหน่งเดิมนะครับแล้วส่องมาใหม่นะครับผม เหี้ยต้นไม้สัตว์เอ้ยตกใจเลยหูย แม่งเหมือนคนยืนเลยครับทุกๆคน หรือนี่จะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ แวบๆแล้วคิดว่าเป็นผียืนหรือเปล่านะครับส่องนะครับ เหมือนจริงๆครับ <coughs> ไม่ใช่คนนะครับตรงนี้นะครับผมข้อสันนิษฐานแรกเคลียร์นะครับไม่ใช่คนแต่วัตถุที่คายความร้อนนะครับลักษณะเหมือนผู้หญิงจริงๆแต่อาจจะเป็นต้นไม้นะครับอ๋อนี่ไง ถ้าเหลี่ยมนี้จะเหมือนคนท้องยืนครับทุกท่าน จะคล้ายๆผู้หญิงท้องยืนก้มหน้าจริงๆครับถ้ามองเผินๆนะโอเคเคลียร์ไปหนึ่งจุดนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมบอกตรงๆว่าผมจะแกล้งพูดว่าเป็นผีก็ได้นะครับจะแกล้งพูดว่าเป็นผีคอหักผีตายท้องกลมผีอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างนั้นคือไม่ชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นผมต้องชัดเจนนะครับไปกันต่อครับ หูย โคตรได้เลยครับทุกๆคน
บ้านผีสิง ที่เขาล่ำที่เขาลือ แท้จริงแล้วมันพันพลือกันแน่
เฮียเจอแล้วครับทุกคนโอ้พระเจ้า มังกรโคโมโดครับโอ้ย โอ้ มันกัดนะระวังนะครับและน้ำลายมันมีพิษโอ้สวัสดีครับตอนนี้ผมแบกิวนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกาลาปากอสนะครับผมสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องหน้านะครับเรียกว่ามังกรโคโมโดเอธิโอเปียตัวเขียวปีเลยสัตว์เอ้ยแสดงว่าเพิ่งขึ้นมาจากน้ำนะครับคุณคิดว่าเจ้าคอมโมโดกากินังตัวนี้นะครับตายหรือยัง ตึงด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 ึงบางทีเสียงกรุบกรับกรุบกรับที่นักลองของมาเคยได้ยินหรือเคยได้เห็นบริเวณด้านหน้าและทำให้ไม่กล้าเข้า นะครับคิดว่ามีผีอยู่ข้างในหรือจะเป็นไอตัวนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆ ไอสัตว์เอ้ยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะครับเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นปล่อยให้มันนอนไปก่อนนะครับผมแต่ที่แน่ๆผมขอเฉลยแทนเลยแล้วกันว่ามันยังไม่ตายนะครับ พี่ชาย พี่ชายขยับเขยื้อนครับโอ้พี่ชายใจเย็นพี่ชาย พี่ชายขยับเขยื้อนครับ พี่ชายไป กลับสู่ธรรมชาตินะพี่ชายตรงนี้อันตรายถ้าหากคนที่มาเจอพี่ชายไม่ใช่ผมแล้วก็บอกได้เลยพี่ชายอาจกลายเป็นอาหารมื้อต่อไปนะครับผมและแล้วพี่ชายก็จากไปอย่างสงบครับทุกคนไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีพี่สาวหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับว่าจะเป็นหลักฐานประกอบสมทบนะครับกับต้นตอของเรื่องราวสยองขวัญหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นกันก่อนนะครับทุกๆคน ระวังนะครับการดูไลฟ์สดของผมนะครับผมผมแฝงนัยยะนะครับให้ทุกทุกท่านมีสติในการคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะนะครับผมเพราะถ้าหากไม่มีสติอาจจะทำให้เราตกใจได้ง่ายแบบ เช็คสตินะครับผมนะเช็คสติครับมันจะช่วยคุณได้ทำให้คุณหายกลัวเชื่อผมไปกันต่อครับ บันไดโคตรได้เลยครับทุกคน เราเจอกับบันไดสมัยเรเนซองส์แล้วครับตอนนี้หาวิธีขึ้นก่อนนะครับทุกคน โอ้โหบันไดไปหมดแล้วครับ โอ้หน้าต่างคลาสสิกมากเลยครับ เพเยอเปิดเทอร์ไบน์ด้วย ต้นไม้ต้นนี้นะครับถ้าปีนขึ้นไป ตึ๊บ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 นะครับผมแล้วขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับแล้วผีหลอกแควกอาจจะตกลงมาได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าพอไปถึงตรงนี้แล้วไอ้ไม้ตรงนี้นะครับจะสามารถรับน้ำหนักได้หรือไม่นะครับถ้ารับไม่ได้ก็ ตุง กระเบื้องแม่งหล่นลงมาปักเลยครับผมโอ้ยโคตรอันตรายเลยว่ะผมจะยกไม้ยาวอันนี้นะครับไปพาดกับอันนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปในแนวทะแยง ตะปูเต็มเลยนะครับ อึด อึด ไม่สุดไม่ต้องเรียก God Dragon นะครับ ไม่ต้อง stand-in ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทน ไม้พาดอันนี้ปวกแดงหมดแล้วครับทุกคน บวกกับ รองเท้าผมไม่ค่อยมีดอกยางด้วยจิบหายแล้วครับทุกคน ไปครับอึบ อึบ อึด อึดอย่าเพิ่งตกโอ้ยเฮียไม้ไหล แป๊บนึงไอ้สัตว์อึบโอ้ย ไม้ไหลครับทุกคนโอ้ย โอ้ย เกือบแล้วครับโห ผมเกือบกลายเป็นผีแล้วครับ ไม้หล่นลงไปแล้ว แต่ข้าพเจ้า ยังคง still alive นะครับผม พื้นไม้พร้อมพังนะครับผมตอนลงนะครับผมจะลงจากผมลงทางต้นไม้ต้นนี้นะครับ แม่กุญแจสมัยเรเนซองส์ครับทุกท่านภาพนี้หาดูยากมาก เราจะต้องสะเดาะโซ่ตรวนเข้าไปหรือไม่ก็ เข้าทางรูนี้นะครับผม ทุกคนครับผมเจอกับผ้าถุงครับ ผ้าถุงซึ่งเก่ามากครับผม เข้ามาได้แล้วครับทุกท่าน หุย สวัสดีฮันตู มีนกหรือเปล่าครับทุกคน น่าจะเป็นเสียงของสัตว์นะครับผม เปิดไฟ อุ้ย ไอ้เชี่ยกินอะไรวะ กลิ่นหอมเหมือนดอกจำปีเลยครับ กลิ่นหายไปแล้วครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่สองสองห้า สองห้าสี่สามครับทุกคน พระเจ้าช่วย แสดงว่าข้อสันนิษฐานที่บอกว่าร้างมาประมาณร่วมยี่สิบปี นะครับ อันนี้คือความจริงนะครับผมอีกหนึ่งข้อที่เราได้นะครับอย่างที่บอกผม God Dragon นะครับผมนะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องผีแต่ผมให้ความสำคัญกับสถานที่ที่ทำให้เกิดเรื่องผีนะครับเพราะมันคือเรื่องจริงนะครับและที่เขาบอกว่าร้างมาร่วมยี่สิบปีนั้นจริงครับผมอ่า ทุกๆคนครับ เหมือนเราเจอกับ สิ่งที่ไม่คิดเลยว่าน่าจะเจอในบ้านร้างหลังนี้นะครับทุกๆท่าน อาจจะมีผลเกี่ยวกับหลักฐานประกอบสมทบอย่างอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทำไมมาอยู่ในนี้และทำไมพังแบบนี้นะครับผม โคตรเก่าเลยครับทุกท่าน เราเจอกับของเก่าเข้าแล้วครับ ของจริงเลยนะครับไม่ได้เซ็ตนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครบอกกูเซ็ตนะมึงเอ้ยเอาขี้ฝุ่นยัดปากแม่งเลย อือ อุ้ยเก่ามากครับทุกท่าน โอ้ยยังไงเอ่ยจะเอากลับหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเนอะค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วย นะครับผมแต่เป็น น่าจะเก่าเลยแหละนะ หอยมาอยู่อะไรบนบ้านวะ ยังเปียกอยู่เลยครับหรือว่านกคาบมาอาจเป็นไปได้นะครับผม เปลือกหอยยังเปียกอยู่เลย สดอยู่เลยนะครับ รูปถ่ายใต้หิ้ง แต่ผมให้ความสำคัญกับสถานที่ที่ทำให้เกิดเรื่องผีนั่นเองนะครับเพราะมันคือเรื่องจริงเช่นเช่นกับต้นตอของตำนานสถานที่แห่งนี้นะครับผมมันมีอยู่จริงแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับส่วนที่เหลือหลังจากนี้นะครับผมผมขอโลดเล่นแบบเป็นตัวของตัวเองสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วพบกันนะครับทุกๆคนผมไปก่อนนะครับผม